เมื่อพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับ หลายคนมักนึกถึงการออกกำลังกายที่หนักหน่วง และการควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดในระยะเวลาจำกัด แต่หมอโอ๊ค นายแพทย์สมิทธิ์อารยสกุล เสนอแนวคิดที่ต่างออกไป นั่นคือการดูแลสุขภาพแบบชาวสวนครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมกรณ์ ดิษกรชนะศรีและ
ผมดร.สมิทธิ์ อรุณฉัตร คุรุวานิชครับ
เรามาเจอกับ Mindset Maker Podcast EP 6 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดูแลใจดูแลกาย สุขภาพดีที่ไม่ใช่แค่เรื่องฟิตเนสนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตในการยกเรื่องของหมอโอ๊คสมิทนะครับ
ครับ
ชื่อเดียวกับคุณเลยเนี่ยนะฮะ
อา
มาพูดว่าการดูแลใจดูแลกายที่สุขภาพดีไม่ใช่แค่เรื่องการไปฟิตเนสอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับและเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทำตามและมีเครื่องมือจิตวิทยาเชิงบวกให้ทุกคนไปฝึกตามด้วยใน
อืม
EP นี้นะครับ หมอโอ๊คนายแพทย์สมิทธิ์อารยสกุล เสนอแนวคิดที่ต่างออกไป นั่นคือการดูแลสุขภาพแบบชาวสวนครับ ซึ่งการดูแลสุขภาพแบบชาวสวนเนี่ยมันต้องอาศัยความใส่ใจและความอ่อนโยนอย่างสม่ำเสมอ มากกว่าการเร่งผลลัพธ์ เขาเปรียบร่างกายและจิตใจนะครับ เสมือนสวนที่ต้องปลูกดูแลตลอดชีวิต เริ่มจากการพักผ่อนที่เพียงพอ ซึ่งเปรียบได้กับการเตรียมดินให้สมบูรณ์ ตามด้วยการเลือกกินอาหารดีๆครับ ราวกับการคัดเมล็ดพันธุ์ที่ดีเพื่อให้สวนของเราเนี่ยงอกงามครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเช่น เดิน ทำงานบ้าน หรือเล่นโยคะ หรือการพาตัวเองนะครับออกไปเดินที่สวนรับแสงแดดและลมธรรมชาติ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการให้อภัยตัวเองในวันที่เหนื่อยหรือผิดพลาด เหมือนยอมรับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงของชีวิต แนวทางนี้ไม่ได้เน้นแค่ผลลัพธ์เช่น รูปร่างสวยงาม หรือเป้าหมายที่วัดได้ด้วยตัวเลขนะครับ แต่อยู่ที่การสร้างระบบนิเวศสุขภาพที่ยั่งยืนจากภายในทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตแห่งความสุขได้ในทุกๆวัน สุขภาพที่แท้จริงจึงไม่ได้เริ่มต้นจากโรงยิม แต่อยู่ที่ความตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงของผู้คุมโครงการ มาเป็นการดูแลตัวเองด้วยความรักและเข้าใจระยะยาว วันนี้ครับผมและคุณสมิธอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยนะครับมาเข้าใจการดูแลสุขภาวะที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ระบบนิเวศสุขภาพที่ว่านั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ในมุมมองจิตวิทยาเชิงบวกเขาว่าอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอความรู้จากดร.สมิธครับ
ครับผมก็จริงๆต้องบอกว่าเรื่องราวของหมอโอ๊คเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะครับ
คุณรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวด้วยนี่ฮะ
ครับผมก็คือเคยเรียนหลักสูตรเดียวกันนะครับอาจจะผมรุ่นหนึ่งและเขาอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เคยได้คุยกันบ้างนะครับแต่ว่าผมคิดว่าทัศนคติในการดูแลตัวเองของหมอโอ๊คเนี่ยเป็นทัศนคติที่ผมอยากจะ
ครับ
ชวนให้มองเห็นเลยเนาะว่าเป็นทัศนคติที่เป็นต้นแบบหนึ่งนะครับของการดูแลสุขภาพ
ครับ
ที่ไม่เน้นในแง่ของผลลัพธ์อย่างเดียวแต่ว่าเน้นการดูแลสุขภาพเพื่อการใช้ชีวิต
อืม อื ม
นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราจะดูแลสุขภาพก็ต่อเมื่อ เราอาจจะอยากจะได้ร่างกายที่ดูสวยงามขึ้น
รูปร่างดีขึ้น
รูปร่างดีขึ้นหรือ
อืม
อยากได้อะไรบางอย่างที่เป็นผลลัพธ์นะครับแต่ว่าหมอโอ๊คเนี่ยบอกว่าการดูแลสุขภาพมันคือการ ดูแลชีวิตอะนะฮะมันเหมือนกับเราใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้สวนที่เรียกว่าสุขภาพเราเนี่ย มันงอกงามขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีคิดที่สอดคล้องนะครับกับวิธีคิดทางจิตวิทยาเชิงบวกที่พูดถึงเรื่อง flourishing หรือว่าคำว่างอกงามนะครับการที่เราจะช่วยให้ชีวิตเรางอกงามเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวัน2วันแน่นอนนะครับมันต้องเกิดขึ้นจากการดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างใน Mindset Maker เองเนี่ยเราพยายามที่จะพูดถึงเรื่องสุขภาพในมิติหนึ่งซึ่งเป็นมิติที่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมในปัจจุบันก็คือเรื่องของการนอน
อืมครับ
นะครับเรื่องของการนอนเนี่ยเป็น หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ ส่งผลนะครับกับอารมณ์ส่งผลต่อสุขภาพในภาพรวมของคนในยุคปัจจุบันมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับการที่เรานอนไม่พอแน่นอนว่าเราก็จะไม่สามารถจัดการอารมณ์เราได้ดี
อืม
เรานอนไม่พอระบบย่อยเราก็อาจจะเสียไปด้วย
อาใช่ครับ
นะครับต่อให้เราจะไปออกกำลังกายไป burn ไป cardio สุดท้ายเรานอนไม่พอหัวใจเราอาจจะเต้นผิดจังหวะแล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มต้นจากเรื่องที่เป็นพื้นฐานที่สุด
อืม
อย่างการนอนการกินการใช้ชีวิตแต่ละวันการจัดการอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นคล้ายกับสิ่งที่หมอโอ๊คได้พูดถึงเรื่องของการสร้างระบบนิเวศสุขภาพทำเรื่องพื้นฐานให้มันมีความแข็งแรงและเอื้อต่อการมีสุขภาพดี
คือหลายๆคนคิดว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีเนี่ยคือการออกกำลังกายแต่จริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพดี ออกกำลังกายอย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอ มันจะต้องรวมไปถึงอาหารการกินด้วย
ไม่พอ ใช่
การนอนที่เพียงพอด้วยแล้วก็การจัดการภาวะความเครียดได้ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่
ใช่
เราจะต้องมาจัดการระบบนิเวศในชีวิตของตัวเองที่ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายแล้วมันจะดีขึ้นทุกอย่าง
ถูกต้อง ใช่
อาครับ
คือเราต้องแยกระหว่างสองคำออกจากกันก่อนว่าการที่เราร่างกายแข็งแรงแบบที่เป็นมวลกล้ามเนื้อ
อืม ครับ
เนาะมวลกล้ามเนื้อแข็งแรงกับการที่เรามีสุขภาพดี
อืม
มันอาจจะ เป็นเรื่องที่เป็นวงกลม2วงที่ intersect กัน
ครับ
มีส่วนที่ทับซ้อนกันนิดหน่อย นะครับแต่ว่าส่วนที่ไม่ทับซ้อนกันเนี่ยก็มาก
อืม
นะครับ การที่เรา มีมวลกล้ามเนื้อที่ดีที่แข็งแรง มาจากการที่เราออกกำลังกายอย่างหนัก เข้าฟิตเนสนะครับทำ cardio อะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผล ทำให้มวลกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันหากเราไม่ดูเรื่องอาหารเลย
อืม
ไม่ดูเรื่องการนอนของเราเลย ไอ้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไปช่วยระบบภายในอย่างเช่นหัวใจการหายใจหรือแม้กระทั่งการจัดการอารมณ์ของเราสักเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำทางใดทางหนึ่งได้ แต่ถ้าถามว่าต้องทำอะไรก่อนเนี่ยผมก็ยังคงเชียร์ให้มาทำเรื่องพื้นฐานก่อน ก็คือนอนให้พอการกินให้ดี
อืม
แล้วก็การจัดการอารมณ์ให้ได้
อืมนอนให้พอกินให้ดีจัดการอารมณ์ให้ได้แล้วค่อยไปออกกำลังกาย
ใช่นะครับซึ่ง3เรื่องนี้หากเราทำได้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้พื้นฐานของชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ได้ยาวนานขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับเรื่องที่มันเป็นความท้าทายทั้งในเชิงของร่างกายเนาะเราอยากจะออกกำลังกายอย่าง มากขึ้นเราก็จะสัมผัสได้แล้วว่าโอเควันนี้เรานอนพอแล้วเราไปวิ่งเราไป cardio แบบไหนถึงจะมีประสิทธิภาพสูง
อื
เป็นต้นนะครับ
มครับทีเนี้ยด้วยความที่แพลตฟอร์มเราเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาเชิงบวกเนาะ
ครับ
จะให้ไปแนะนำเรื่องของการกินการออกกำลังกายมันก็ดูจะแปลกๆไปหน่อยวันนี้เราจะมาเน้นหนักในเรื่องของการนอน
ครับ
คุณสมิธเชื่อไหมว่าผม นอนไม่หลับเนี่ยผมไปหาในเว็บไซต์เขาให้หายใจแบบว่ากลั้น2วิ
อืม
หายเข้า4อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างนะหรือบางทีไปเปิด น้ำตกเสียงน้ำตกไหล ทำไมนอนไม่หลับวะมันรำคาญกว่าเดิม เออทีเนี้ย <laughs> เราจะมีเครื่องมืออะไร ที่จะสามารถที่จะช่วยให้เรานอนหลับโดยที่สามารถที่จะออกแบบการนอนหลับของเราให้มันหลับดีหลับแบบมีคุณภาพได้บ้างครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการนอนหลับเนี่ย ผมว่ามันก็จะเหมือนกับปัจจัยทางสุขภาพอื่นๆเนาะ
อืม
คือมันต้องลดสิ่งรบกวนก่อนสิ่งรบกวนที่เข้ามารบกวนการนอนของเรา
อา
นะครับ คืออย่างในเครื่องมือของ Mindset Maker เนี่ยเรามี แบบบันทึกอันหนึ่งที่เรียกว่าบันทึกพฤติกรรมการนอนแบบชิค
อา
หรือว่า Chic Checklist นะครับซึ่งแบบบันทึกเนี่ยจะช่วย
ครับ ชิคเช็กอีก
capture ให้ได้ว่า อะไรบ้างที่เป็นสิ่งรบกวนการนอนซึ่งเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยเนาะที่เขาวิจัยกันขึ้นมาว่าอะไรที่รบกวนต่อการนอนของเราบ้างแล้วเราก็ลองบันทึกดูครับว่าตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย ไอ้พฤติกรรมเหล่านี้เราทำก่อนนอนมากขนาดไหน
อื
นะฮะเมื่อเราบันทึกแล้วเราก็จะเห็นเนาะว่าภาพรวมอะไรบ้างที่รบกวนการนอนของเราเราก็ค่อยๆลดปัจจัยรบกวนลงไป
ม
นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะ เอื้อต่อการทำให้เรานอนดีขึ้น
ครับ
นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Detox นะครับเพราะว่า คนยุคเราก็device เต็มไปหมด
โอ้จริงครับ
เครื่องมือทุกอย่างอยู่เต็มตัวนะฮะทำยังไงให้เรา detox มันได้เราล้างพิษของมันออกนะครับการที่เราไม่ได้กังวลกับการที่จะมีอะไรเด้งขึ้นมาตลอดเวลาหรือเข้าไปดูฟีดตรงนู้นทีตรงนี้ที นะครับบริโภคข่าวสารอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า overwhelm
อาครับ
นะครับหรือว่าแบบมันเอ่อล้นด้วยข้อมูลเอ่อล้นด้วยความรู้สึกบางอย่างที่มันมารบกวนความสงบในใจของเรา
อื
มันมารบกวน
ม
ภาวะที่เราจะอยู่กับปัจจุบันไป
ครับ
นะครับซึ่งหากเราลดตรงนี้ได้มันก็จะช่วยทำให้การนอนเราดีขึ้นนะครับหรือแบบอย่างที่คุณกรณ์บอกเรื่องของการหายใจ เนาะก็จะเป็นการสุดท้ายมันคือการกลับมาเพื่อให้เราอยู่กับปัจจุบันให้ได้
อืม
ทั้งในแง่ของความคิดแล้วก็ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งความรู้สึกทั้งหมดของร่างกายเมื่อเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้การนอนของเราก็จะดีขึ้นครับผม
อืมก็คือว่าบันทึกการนอนแบบชีคเราก็จะมีเขาเรียกว่าคลิปของเราที่ลงเป็นความรู้ไว้ด้วยเราสามารถไปดูในนั้นได้ว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวว่าไอ้พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพ
ใช่ อืม
อย่างบางคนไม่รู้ว่าการเปิดไฟสว่างไว้เนี่ยมันคือการรบกวนการนอนนะ
อืม
ไอ้การเปิดเสียงโทรศัพท์ที่ LINE เด้งอยู่ตลอดเวลาตึ้ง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 เนี่ยนี่ก็คือการรบกวนการนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้บันทึกพฤติกรรมการนอนของเราเนี่ยนะครับเราจะได้
การนอน
checklist มาเลยว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรานอนไม่หลับอะไรบ้างที่ทำให้เรากังวลเราก็จะได้ลดตัวเหล่านั้นไปและทำให้การนอนของเราเนี่ยมันดีขึ้นมีคุณภาพขึ้นตื่นเช้ามาอย่างสดใสขึ้นพร้อมจะไปทำงานมากขึ้นเพราะว่าต้องยอมรับตรงๆถ้าเกิดว่าวันไหนนอนดึกผมเป็นคนชอบดูฟุตบอลเนาะ
ครับ อืม
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าดูฟุตบอลจนถึงตี 3แล้วเนี่ย ถ้าต้องตื่นเช้าเนี่ยหงุดหงิดนะผมบอกไว้ก่อน
<chuckles> ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนก็มีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกจริงๆ
จริงๆมีผลมากเลยนะครับเพราะว่า
นะครับ อืม
หลายคนเนี่ยพอเราไปวิเคราะห์จริงๆว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นซึมเศร้าทำไมถึงเป็นโรควิตกกังวลทำไมถึงเป็นโรคเครียดพอเราไปแงะจริงๆเนี่ยเรื่องการนอนมาเป็นอันดับ1นอนได้ไม่พอนอนได้ไม่มีคุณภาพ2ปัจจัยเนี้ยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะรับมือกับความท้าทายในแต่ละวันได้มากพอ
อ๋อเพราะฉะนั้นการนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่
ผมจึงเลยเข้าใจเลยว่าทำไม คนแก่ๆเขาชอบบ่นว่าถ้าเขานอนไม่หลับแล้วมันจะเป็นปัญหาใหญ่ของเขามากเลยทั้งๆที่ตอนเด็กๆผมดูบอลเนี่ย ก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาอะไรกับผมทำไมการนอนแค่เนี้ยมันจึงเป็นปัญหาไม่มีตังค์อะปัญหาเยอะกว่าหรือแบบว่า
<chuckles>
<laughs> ไม่
ไม่มีตังค์ก็ทำให้นอนไม่หลับไง
อ๋อใช่ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของการนอนเนาะ
ครับ
เราจะเน้นเรื่องนี้กันมากขึ้นถ้าใครต้องการใช้เครื่องมือเรื่องของบันทึกการนอนแบบชีคนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ www.mindsetmaker.co ของเรานะก็จะมีเครื่องมือบันทึกวิธีการนอนแบบชีคนะครับสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีๆหรือเราขึ้น QR code ในคลิปนี้ให้นะครับสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีๆเลยหรือถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นก็ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับก็จะมีเครื่องมือนี้เช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือ Mindset Maker Podcast EP 6 นะครับเรื่องดูแลใจดูแลกายสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องฟิตเนสนะครับวันนี้ผมกรณ์ ดิษกรชนะศรีและดร.สมิทธอรุณฉัตรคุรุวานิชนะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ